เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีทำเครื่องวิ่งหมาแบบง่ายๆ เรียกว่า carpet mill นะครับ จะมีหลักสำคัญอยู่ 2 จุดก็คือ จุดที่ 1 ตัวที่ทำให้มีการหมุนเกิดขึ้นก็คือจุดนี้นะครับ จะใช้ 2 ตัวด้านบนกับด้านล่างอย่างละ 1 ทำมาจากท่อ PVC นะครับ แล้วก็ใช้ลูกล้อ เป็นแกน มีลูกปืนอยู่ด้านใน แล้วเราก็ยึดด้วยน็อต ส่วนแผ่นอันนี้จะเรียกว่าเป็นแผ่นพลาสวูดนะครับ จริงๆจะหาแผ่นอะไรก็ได้ที่ลื่นที่สุด เอามาติดไว้ความยาวประมาณ1.50 เมตร ส่วนไม้คานตัวนี้ความยาวประมาณ1.70 เมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของพรมก็ใช้ตีนตุ๊กแกเย็บติดด้านบนและด้านล่าง เวลาเราจะใช้เราก็เอามาสอดเข้ากับอันนี้ แล้วเราก็ติดด้วยกัน มันก็วิ่งได้แล้วโอ้